สุสานดีส่งผลกิจการเราดีตามนะครับ
ค่ะ
ถ้าสุสานไม่ดี
อืม
นะฮะส่วนหนึ่งที่ทำให้กิจการเราทรุดได้
ค่ะ
องค์ประกอบที่ทำให้กิจการเราทรุดมีเยอะเหลือเกิน
ค่ะ อา
นี่หนึ่งในนั้นก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ถูก เพดานนี่เฉียงมากดทับเห็นไหมฮะต่ำๆเนี่ยทับถูกพระทับถูกเจ้าที่
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราแก้ไม่ได้
อืม
เราก็ใช้ลูกแก้วแขวนไว้มุมซ้ายมุมขวา คือหน้าประตูรถเข้าเนี่ยนะฮะหรือว่าประตูทางเข้าบ้านคุณเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตรงกับทางซอยเข้ามาเนี่ยนะฮะก็ถือว่าทางสามแพร่ง
อืม
แต่ถ้าไม่เจอไม่ถือว่าทางสามแพร่ง
ค่ะ
นะฮะทางสามแพร่งอยู่ด้านข้างผลน้อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลา 13:30 น.ถึง 14 น.อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันค่ะ ที่จะมาตรวจดูฮวงจุ้ยนะคะ อาคารบ้านเรือนของท่าน หรือว่าออฟฟิศสำนักงานนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงให้ได้ชัยภูมิที่ดี รับโชคลาภได้มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งรายการของเรานะคะมีอาจารย์ที่ปรึกษานั่นก็คืออาจารย์สุรัฐพงศ์สุวรรณรัตน์อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีคุณแพนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อ
ครับ
ซึ่งหลายๆคนเชื่อว่ามันเป็นการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของฮวงซุ้ยค่ะอาจารย์
ฮวงซุ้ยคือสุสานหลุมฝังศพครับ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่า
มันเชื่อว่าถ้าหากว่าเราสามารถเลือกฮวงซุ้ยนะคะ ที่ดีให้กับบรรพบุรุษของเราได้
ครับ
ที่นั่นเนี่ยจะเป็นตัวส่งพลังโชคลาภให้กับคนจากรุ่นสู่รุ่นจริงไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับเรื่องจริงครับ
ค่ะ
สมัยก่อนต่างๆเนี่ยนะฮะคนโบราณสมัยนู้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะเลือกชัยภูมิทีเนี่ยไม่ใช่ดูแค่วันเดียวนะ
อา
ข้ามเขาดูเป็นเดือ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 นกว่าที่จะเจอว่าเป็นทิศที่มีโชคลาภมีพลังมังกรไหม
โอ้ ค่ะ อืม
แต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อะไรเอะอะมังกรหมดนะฮะแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราเลือกไม่เป็นเลยเนี่ยประการแรกสุด คุณต้องเลือกชัยภูมิในกระหลุมขุดหลุมฝังศพของคุณพ่อ
ค่ะ
หลังเขา
อา
ไว้ก่อนอันแรก
อ๋อหลังเขาค่ะ
นะครับ หลังเขาอย่าให้เจอภูเขาที่เป็นเขาหัวแตก
ค่ะ
รู้เขาหัวแตกไหมช่องลมอ่ะ
อืม อ๋อ 2ลูกต่อกันงี้ไม่ได้นะอืม
ช่องลม ครับ ช่องหัวแตกหรือหัวแตกของภูเขาต่างๆที่แตกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยห้ามเจอนะครับ
อา อ๋อ ค่ะค่ะ
ประการที่สองคุณต้องดูว่าทิศทางตรงนั้นมีพลังโชคลาภหรือไม่ของแต่ละยุคแต่ละสมัย
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ดวงชะตาของคนที่จะไปนอนอยู่ที่นั่น ถูกกับทิศนี้หรือเปล่า
อืม อืม
พวกนี้ต้องดู
อืม
นะครับพร้อมกันนั้นชัยภูมิข้างๆเขาเนี่ยรอบๆเนี่ย
ค่ะ
รากของต้นไม้ไปแซะกับ โลงศพตรงเนี้ยที่สุสานเขาพังหรือไม่พวกนี้ต้องดูหมด
อืม อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ต้องดูละเอียดอ่อนเยอะนะครับต้องให้คู่รู้จริงๆกับเรื่องสุสาน
อา ค่ะ
อันนี้แค่คร่าวๆเท่านั้นเองนะฮะทิศทางต่างๆคร่าวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วมันจะส่งผลดีต่อลูกหลานได้ยังไงคะ
คือความเชื่อ
อืม
ของคนโบราณ
อืม
นะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้เชียร์ภูมิที่ดีแล้ว
ค่ะ
หรือกษัตริย์ฮ่องเต้สมัยก่อนได้เชียร์ภูมิที่ดีแล้วก็สามารถที่จะประเทศชาติเขาหรือบริษัทเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้น คนจีนบางคน
ค่ะ
เวลาจะเลือกสุสานต้องเลือกให้ดีๆนะฮะมีผลถึงบริษัท
ค่ะ อืม
อย่างสุสานแตกร้าว
ค่ะ
ก็มีผลถึงบริษัทเช่นเดียวกัน
โอ
แตก้ร้าวจุดไหน
ค่ะ
ความหมายของแต่ละจุดแต่ละจุดหมายถึงลูกชายคนโตผู้หญิงคนโตอยู่ตรงไหนบ้าง
โอ
ลูกชายคนเล็ก้ตรงกลางพวกนี้มีความหมายหมด
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเวลาแตกร้าวต่างๆเนี่ยนะครับต้องหาฤกษ์ยามที่ดีในการซ่อม
อืม
ต้องซ่อมให้ได้
ค่ะ
แม้แต่ต้นไม้อยู่ข้างๆนะฮะอย่าให้รากมันไป
ค่ะ
ชัยสุสานหลุมศพให้แตก
อ๋อ
แต่ถ้าเราแก้ไขไม่ได้เลย
ค่ะ
นะฮะเช่นสมมติคนตายเนี่ยมีเมียเยอะ
อืม
นะครับเจ้าของสุสาน
ค่ะ
ที่เป็นชื่อเขาเขาไม่ยอมแก้
ค่ะ
นะฮะคนอื่นทำยังไง
ค่ะ
นะฮะในเมื่อกิจการเขาไม่ดี
อืม
อย่าไปไหว้ไหว้ที่บ้านแทน
อ๋อ
อันนี้คือการแก้
ค่ะ
ถ้าไม่ดีแล้วอย่าไปรับ นะฮะไหว้ที่บ้านแทน
เออ อ๋อ
ถ้าสุสานไม่ดี
อืม
แต่ถ้าสุสานดีต้องไปไหว้แสดงความกตัญญู
อืม
นะครับ
อืมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะคนจีนเขาจะไปไหว้แค่ปีละครั้งปีละครั้งก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
ก็ปกติไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะปีละครั้งไอ้เจ้าของสุสานก็มาทำช่วงนั้นนะฮะทำให้ดีขึ้นช่วงนั้นนะฮะปกติแล้วเนี่ยควรจะไปเยี่ยมบ่อยหน่อยก็จะดีนะครับแต่ต้องพกสิ่งที่เป็นมงคลไปด้วย
อืมอืม ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะอืม อืม
เพ่อสุสานหรือฝังศพเนี่ยนะก็คือ
ค่ะ
คนที่ล้มลับไปแล้ว
อา
อาเพศอาถรรพ์เยอะ
ค่ะ
นะฮะต้องพกสิ่งที่เป็นมงคลเพื่อแก้
ค่ะ
อย่าให้สิ่งต่างๆเข้ามาอาละวาดในตัวเราได้เช่น
อืม ค่ะ
ผีกลัวอะไร
อืม
นะฮะกลัวสีขาว
อ๋อ
ความสว่างเขาไม่ชอบ
ค่ะ
ผีชอบมืดมืดหมองหมอง
ค่ะ
จระเข้กลัวสีแดง
ค่ะ
นะผีกลัวสีขาว
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาไปสุสานพยายามใส่ถุงเท้าสีขาวไว้
อ๋อ
แล้วเวลาใครเรียกชื่อเราเนี่ยอย่าไปรับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะช่วงที่วางศพลงไปในหลุม
อืม
นะฮะถ้ามีคนเรียกชื่อในกรในขอเนี่ยเป็นชื่อเราเนี่ยอย่าไปสนใจเด็ดขาด
อืมอืม อืม
ต้องให้วางเสร็จเรียบร้อยก่อนไม่เสร็จเรียบร้อยก่อนเกิดมีเสียงแว่วๆมาในกอครับเรียบร้อยเลยเขาถือ
อืม อื
นะถือว่าเดี๋ยวจะไปหาท่านด้วย
มอืม อ๋อค่ะ
ต้องไม่รับนะฮะจำไว้นะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ อาแสดงว่าในจังหวะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครพูดอะไรอยู่แล้วล่ะเนาะเขาต้องใช้สมาธิในการที่จะไว้อาลัย
ครับ
แต่ถ้าเกิด
บางทีมีเสียงแว่วมาห้ามรับเด็ดขาดนะครับ
อ๋อ โอ้
ว่าไปสุสานต้องไหว้แปะกงก่อนสามารถภูมิสารจีนที่อยู่ข้างๆไหว้ซะก่อนนะฮะ
ค่ะ อือ ฮึ ค่ะ
อย่าลืมใส่ถุงเท้าสีขาวนะ
ค่ะอ๋อ
ถ้าสุสานดีส่งผลกิจการเราดีตามนะครับถ้าสุสานไม่ดี
ค่ะ อืม
นะฮะส่วนหนึ่งที่ทำให้กิจการเราสุดได้
ค่ะ
องค์ประกอบที่ทำให้กิจการเราสุดมีเยอะเหลือเกิน
ค่ะ อา
นี่หนึ่งในนั้นก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะนะคะพูดแล้วขนลุกเลยนะคะอาจารย์คะแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันหาภูเขายากแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงดีอะคะ
ครับ บางแห่งเขาก็สร้างภูเขาปลอมขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ภูเขาเอาดินมากองไว้ภูเขาข้างหลังนะครับ
อืม
สายน้ำไม่มีก็ขุดบ่อเสียนะครับเป็นสายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ภูเขาไม่มีด้านข้างมังกรเขียวเสือขาวมันต้องมีภูเขาล้อม
อืม อืม
นะฮะถ้ามีภูเขาก็มันเปลือง
อืม
นะฮะก็จะเอาต้นไม้ล้อมไว้ลักษณะอบอุ้ม
อ๋อ
นะฮะภูเขามังกรเวลาหันหน้าไปมังกรในเสือขาวอุ้มอย่างนี้
ค่ะ อะฮะ
แล้วอุ้มเด็กนะครับ
ค่ะ อานะคะ
เขาแก้กันอยู่นะฮะแต่ถ้าคุณมีตัง
อ๋อ ค่ะ
นะครับ หาสุสานที่มีภูเขาล้อมรอบน่าจะมียังมีเหลืออยู่นะครับแต่แพงจังเลย
อ๋อ
แพงก
<laughs>
ว่าบ้านเราที่อยู่อีกแต่ละหลังนะครับ
อานะคะ อานะคะแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้เหมือนกับเป็นการกตัญญูกตเวทีนะคะ
ครับ ครับถ้าเรามีเงินเหลือ
ค่ะค่ะ
ที่จะทำได้ก็ถือว่าดีไว้ก่อนนะครับกตัญญูกับพ่อแม่ถือว่าได้กุศลเยอะที่สุดนะครับกตัญญูความกตัญญูนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งนะคะตามหลักของคนจีนที่เขามีการเสาะแสวงหาทุกสถานที่เลยนะคะที่ดีเพื่อที่จะวางเอาเรียกว่า
ครับ กระดูก
กระดูก
ร่างของเขาฝังในสิ่งที่ดี
ร่างอ๋อ ค่ะนะคะเพื่อทดแทนพระคุณนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าณปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่เรายังอยู่เราก็ต้องตอบแทนพระคุณท่านดูแลท่านอย่างดีด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อย่าไปเสาะหาฮวงซุ้ยตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วนี่อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะให้อาจารย์นะคะไปดูสถานที่ไปเลือกให้หรือไปปรับฮวงจุ้ยธุรกิจของท่านให้นะคะก็สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์
<laughs> ครับ
0897648448 หรือ 0850202333 นะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะอาจารย์ช่วงหน้าไปตรวจดูฮวงจุ้ยธุรกิจนะคะที่ร้านขายยาต้องบอกว่าทำเลดีมากอยู่แถวศิริราชค่ะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
หน้าร้านต้องเปิดไฟไว้ตลอด
ค่ะ
จนกว่าจะปิดร้านถึงจะปิดไฟได้นะครับ
อา
ให้สว่างโล่งไปหมดนะครับ
ค่ะ
นะฮะถึงจะดี